ต่อใช้งานตัว bluetooth ของยี่ห้อ EuropeGas นะครับ ก็อันดับแรกก็เสียบตัว bluetooth เข้ากับสาย หัวขั้วจูนของตัวกล่องแก๊ส แต่ก่อนเสียบเนี่ย รบกวนลูกค้าช่วยเช็คนิดนึงเนาะว่าสีมันตรงกัน ก็คือสีของตัวขั้วกล่องแก๊สเนี่ยด้านขวาสุดเนี่ยจะเป็นสีแดง แล้วตัวกล่องผมเนี่ยก็จะเขียนว่าสีแดงมีสีกำกับเนาะเป็นสีแดง แล้วก็ขั้วสอง จากด้านขวาจะเป็น สีดำ ก็ลายเรียงเนี่ย แดงดำ ขาว ฟ้า นะครับ หลังจากเราเสียบกล่อง ก็ทำการเปิดสวิตช์กุญแจไปที่ on เนาะไม่จำเป็นต้องสตาร์ทรถก็ได้ หลังจากนั้น หลังจากนั้นเราก็ทำการเปิดตัว bluetooth ของเรา แล้วก็เลือกเชื่อมต่อ อุปกรณ์ EuropeGas คราวนี้ก็จะขึ้น bluetooth เนี่ยก็จะเริ่มเชื่อมต่อหรือว่า pairing เนาะ เราก็กดรหัสในการเชื่อมต่อก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็กดเชื่อมก็คือ pair อ่าอันนี้ผมเชื่อมต่อได้แล้วเนาะ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่หน้าโปรแกรม EG Movi แล้วก็มาเลือกที่เครื่องหมายที่เป็นลูกศรเข้ากับลูกศรออกที่เป็นลูกศรสองตัวเนาะ กดคลิกเข้าไป ข้างในเนี่ยก็จะให้เลือกเชื่อมการเชื่อมต่อ ซึ่งตัวนี้จะเป็น bluetooth เราก็เลือกให้เป็นตัว bluetooth แล้วก็กดโอเค หลังจากนั้นตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะขึ้นเครื่องหมาย ขึ้นตัว ข้อความว่า connect สลับกับ disconnect อย่างนี้อยู่สักพักหนึ่ง ตัวโปรแกรมเนี่ยจะพยายามเชื่อมต่อหาอุปกรณ์ bluetooth ครั้งแรกเนี่ยก็จะกินเวลานานนิดนึงนะ ตั้งแต่หลังจากเชื่อมต่อได้ครั้งแรกเนี่ยครั้งต่อไปเนี่ย เปิดปุ๊บก็จะเชื่อมต่อได้ปั๊บเลย รอนานนิด อันนี้มันค้นหาจนเจอแล้วเนาะ ก็จะขึ้น ตัว bluetooth ชื่อก็คือ EuropeGas ขีด เอส พี พี คราวนี้ด้านล่างเนี่ยมันจะมีตัว address ของตัว กล่อง อ่า bluetooth อยู่ ซึ่งอันนี้ผมจะเขียนไว้ให้ที่ข้างกล่องเนาะ ก็คือนี่เลขมันจะตรงกัน ก็คือข้างกล่องจะเขียนว่า หนึ่ง อี สอง ศูนย์ หนึ่ง บี หนึ่ง อี ดี สี่ และก็จุดเจ็ดเจ็ด อันนี้ไว้กรณีที่โปรแกรมตัวมือถือบางเครื่องเนี่ยมันจะค้นหาไม่เจอ อันนี้พอค้นหาไม่เจอเนี่ยเราอาจต้องเอาตัว address ตัวข้างกล่องเนี่ยเข้าไปกรอก manual เองในโปรแกรม EG Movi แต่นี่ของของผมมือถือรุ่นเก่าส่วนใหญ่ก็จะเจอแหละ นะก็กดโอเคไปเนาะ อันนี้พอกดโอเคเนี่ยตัวโปรแกรมก็จะเชื่อมต่อ connect ไปที่กล่อง อี ซี ยู ของแก๊ส อันนี้มันเชื่อมต่อได้แล้วกำลังดาวน์โหลดข้อมูลจากกล่องแก๊ส ขึ้นมาโชว์ที่หน้าโปรแกรม อ่าครับผม อันนี้ผมเชื่อมได้แล้วเนาะ เชื่อมได้แล้วอันนี้อ่าเราไปเข้าดูข้อมูลข้างใน สมมติอันนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถ ที่เราตั้งไว้ ข้อมูลการ หน้า preference อันนี้ ก็เข้าไปดูตัว Bluetooth แมค address เนี่ยมันก็จะตรงกับตัว address ที่เขียนอยู่ข้างกล่อง bluetooth ซึ่งไอ้หน้านี้บางบาง มือถือบางเครื่องเนี่ยมันมันจะค้นหาไม่เจออันนี้อาจต้องเข้ามาใส่กรอกตัว Bluetooth แมค address เนี่ยแบบ manual เอง นะครับผม คราวนี้ตัวแอป EG Movi เนี่ยก็จะมีตัวหน้ากราฟ อันนี้เหมือนเหมือนคล้ายๆในโปรแกรมจูนในคอมพิวเตอร์ฮะ แต่ว่าในตัวมือถือเนี่ยจะจะค่อนข้าง ใช้ยากกว่านิดนึง เพราะว่าปุ่มอะไรมันจะไม่มีคำเขียนเนาะว่าแต่ละปุ่มคืออะไรต้องสังเกตสัญลักษณ์เอาเอง ครับผม อันนี้มันก็เชื่อมต่อได้แหละ ให้ผมออกกันเนาะครับ กด exit มันก็จะเตือนว่าต้องการออกชัวร์หรือไม่ตอบ yes คราวนี้มันบอกว่า อย่าลืมถอดตัวอะแดปเตอร์ bluetooth ออกจากรถด้วย